สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมต้นบอนสีอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบอนสีอิเหนานะคะ อันนี้คืออันนี้เป็นใบเล็กของเขานะคะ ที่ยังไม่กัดสีค่ะ เพิ่งจะออกมา ก็ลักษณะก็จะเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีลายขาวๆ มีลายขาวๆที่ใบก้านกระดูกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะ ใบก็จะมีใบลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ ซึ่งจะไปรูปของใบของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ต่างกันที่สีของกระดูก กระดูกจะมีสีเขียวเข้ม แล้วก้านของเขา ก้านของเขาเมื่อต้น เมื่อเจริญเติบโตมาแรกๆก็จะมีสีเขียวไล่ลงไปถึงโคนจะเป็นสีเขียวไปทางน้ำตาลนะคะ อันนี้คือใบที่ยังไม่กัดสี ส่วนใบที่กัดสีเต็มที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวจะชัดเจนมาก แล้วก็ลายร่างแหก็จะเป็นสีเขียวเข้ม กระดูกเป็นสีเขียวเข้ม และมีสะดือตรงนี้ เป็นสีแดงนะคะ อันนี้อิเหนาสะดือแดง และก้านของเขาดูดูใต้ใบนะคะ ใต้ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวอ่อนๆค่ะ แล้วก็มาถึงโคนใบตรงนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนไล่ลงมาข้างล่างจะกลายเป็นสีน้ำตาลไปถึงสีดำเลยนะคะ อันนี้คือใบของเขาที่กัดสีแล้วนะ ส่วนปลายใบที่หายไปเนี่ย มันเหลืองๆเหมือนจะเป็นเชื้อรานะคะ เราก็ต้องตัดทิ้งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะลามไปใส่ใบอื่นนะคะ อันนี้ อันนี้คือใบที่เต็ม จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องการรดน้ำแสงแดดก็จะคล้ายๆกันหมดนะคะ บอนส่วนมากก็จะโดนแดดได้ในช่วงเช้าไม่เกินห้าโมงนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วก็จะต้องมีสแลนมีอะไรบังให้เขา รดน้ำตอนเช้ากับตอนเย็นจะเลือกเวลาไหนก็ได้วันละครั้งก็พอนะคะ แล้วก็ถ้ามีน้ำซาวข้าวเราก็จะใช้น้ำซาวข้าวรดได้เลยโดยการราดลงไปที่โคนเลยนะคะ เวลารดน้ำเราก็ไม่ควรที่จะให้โดนใบโดนก้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เสียทรงได้ค่ะ ใบของเขานี่เอ่อก้านของเขานี่จะบอบบาง ถ้าใบที่ยาวๆมากเราก็ควรจะมีไม้ค้ำเอาไว้ หรือว่าใช้ลวดหรือใช้อะไรก็มาบังคับทรงเขาไว้ไม่ให้เขาโดนลม ไม่ให้โยกไปตามลมนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็จะเหมือนกันนะคะ คือดินใบก้ามปูหมักที่เราซื้อมาจากร้านปลูกต้นไม้เนาะหนึ่งส่วน กับดินร่วนปนทรายครึ่งส่วน ใบมะขามครึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้าผสมกัน แล้วก็มีขุยมะพร้าวสับอีกครึ่งส่วน คลุกเคล้าผสมกันใช้เป็นดินปลูกนะคะ พอหลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็จะมีใบมะขาม เนี่ย มีใบมะขามมาคลุมไว้อีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเรารดน้ำ มันจะได้ช่วยคลุมดินนะ โอ้อันนี้รากเยอะ อันนี้รากเยอะมากเลย ก็บอนสีอิเหนาเนี่ย เมื่อกัดสีเต็มที่แล้วก็จะให้ความสวยงาม สีขาว สีขาวจะเด่นชัดขึ้น แล้วก็ก้านกระดูกจะเขียวชัดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงจับต้องได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ